พาทุกคนมาเดิน Trader Joe's Grocery Supermarket สุดเก๋ของคนอเมริกันทั้ง
อีก
Trader Joe's ยังเน้นสินค้าที่เป็นออร์แกนิก และอาหารที่ดีต่อสุขภาพพวก gluten free vegan มังสวิรัติเนี่ยเพียบ แถมบรรยากาศการตกแต่งสภาพแวดล้อม ก็ดูเป็นกันเอง แถมพนักงานก็น่ารักมาก ๆ ส่วนวันนี้ตั้งใจมาซื้ออาหารสำเร็จรูปเพราะขี้เกียจทำกับข้าว และ Trader Joe's เขาก็เป็นเหมือนเจ้าพ่ออาหารแช่แข็งนะทุกคนให้เราเลือกหลากหลายมากมาย
เขามี
ไม่ว่าจะเป็นอาหารอเมริกัน แขกไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี มีให้เราเลือกหมดเลือกอาหาร
ส่วนตัว
Asian อย่างอาหารจีนเนี่ยก็เป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นวอลนัทกุ้งก๋วยเตี๋ยวผัดเฉามิน
พวก
โลเมน orange chicken หรือว่าไก่ส้มเนี่ยก็ฮิตจริงๆ
ออ
คนอเมริกันเนี่ยนึกถึงอาหารจีนก็นึกถึง orange chicken จ้ะพวกข้าวผัดของเขาเนี่ยก็ขายดิบขายดีนะ
อย่าง
เป็นที่นิยม General เต่าไก่ก็กินกันเลียจานบี้
พวกคาว
dumpling ขนมจีบดูน่าทานและมีไส้ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นหมูไก่กุ้ง เยอะไปหมดที่ฮิตของญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกเทริยากิ
ที่
chicken หรือว่าเทริยากิไก่โกกิเนื้อของเกาหลีก็เป็นที่นิยม
โบ
คิมบับของเกาหลีเนี่ยก็ไวรัลมากๆเลยตอนนี้หาไม่เจอแล้วอาหารของฝั่งฮิสแปนิกทาโก้บริโตก็มีจ้ะส่วนอาหารอินเดียก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะ
อะ
mac and cheese นี่ถือว่าต้องมีทุกตลาดนะ ไม่มีถือว่าผิดกฎจ้ะ อันนี้ก็ชูใหม่
อะ
dumpling ดูน่าทานมากๆราคาย่อมเยา
คือเอา
egg roll ซาโมซ่ามีเยอะไปหมดทุกคนไม่รู้จะเลือกทานอะไรฟลาเฟลแช่แข็งยังมี
ลูก
เอามาทางนี้เจอแกงเขียวหวานเต้าหู้จากเมืองไทยทุกคน
ราคา
ย่อมเยา 4.69 เหรียญเท่านั้นพะแนงผักแล้วก็ผัดไทยด้วยนะซื้อแกงเขียวหวานไปลองชิมก็อร่อยอยู่นะ
เขามี เคย
อันนี้แมกการูนของโปรดราคาถูกแล้วก็อร่อยผลไม้แช่แข็งเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำสมูทตี้ทานมากๆกลับมาอาหารแช่แข็งพิซซ่ามีทุกหน้าให้เราเลือก
ตรงนี้ ย้อน
สรุปเรากับพี่จอร์ดเลือกปาเอย่าเป็นข้าวผัดแบบสเปนเนื้อผสมแบบซีฟู้ดมีกุ้งหอยปลาหมึกถุงละ
เป็น
5 เหรียญกับ 49 เซนต์เอง และไก่เทริยากิถุงละ 5 เหรียญ99 เซนต์ตรงนี้ก็จะมีอาหารพร้อมรับประทานที่จะออกแนวเป็นอาหารฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นพวกซุปพวกแซนด์วิชพวกเนื้ออบต่างๆแซนด์วิชที่มีให้เราเลือกมากมาย
หรือ
และสลัดอีกหลากหลายประเภทเป็นสวรรค์ของคนรักสุขภาพมากๆ
คือ
และราคาก็ถูกกว่าไปนั่งทานในร้านอาหารจริงๆ คือมาเทรดเดอร์โจได้ของกินครบอ่ะสบู่แป้งยาสีฟันโลชั่นแบบออร์แกนิกเขาก็มีขายนะ ผลิตภัณฑ์แบบอ่อนๆละมุนที่รักใช้และไม่แพ้ราคาย่อมเยาก็มีให้เราเลือกเยอะนะ
โลก
และเราก็มาดูของกินแห้งๆนะเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีแบบความเป็นไทยเข้ามาเอี่ยวอย่างบะหมี่สำเร็จรูปอย่างเงี้ยไม่รู้จะทานได้หรือเปล่าต้องลองเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวไทย
อย่าง
red curry sauce ไทย yellow curry sauce อย่างเงี้ยก็มีเคยลองบ้างอร่อยไหมบอกหน่อยนะซอสสเต๊ะด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าอร่อยไหมอย่างไทย
ใคร มี
sweet ginger sauce กับ sweet sauce เนี่ยทานเราลองซื้อมาทานแล้วอร่อยอยู่ราคาไม่แพง
เราได้ เอาละ
เมนูวันนี้ก็เป็นข้าวผัดปาเอย่าแบบสเปนแล้วก็ไก่เทริยากิของญี่ปุ่นจ้าถึงบ้านด้วยความหิวโหยเราก็ตั้งกระทะแล้วก็แกะถุงปาเอย่าในกระทะให้เรียบร้อย
อ่ะ อุ่น
ส่วนไก่เทริยากิเราก็ตั้งกระทะอีกกระทะหนึ่งข้าวผัดปาเอย่าหน้าตามันดูดีมากเลยทุกคนแล้วกลิ่นก็หอม
คือ
แต่เอ๊ะกุ้งหอยปลาหมึกชักจะหดลงหดลงพี่จอนไม่รอช้าตั้งกระทะใส่ไก่เทริยากิอีกกระทะหนึ่งเยอะมากแล้วมากับซอสเทริยากิอีก2ถุงเล็กๆ
ไก่มัน
ไม่พอพี่จอนได้ dumpling แช่แข็งที่มีอยู่ที่บ้านนานมาเป็นชาติแล้วก็แกะมาใส่ไมโครเวฟเอ๊ะทำไมวันนี้ทำข้าวเย็นมันสะดวกสะดวกเหลือเกิน ปกติทำอาหารจานหนึ่งนี่ครัวนี่เลอะไปหมดเปาเอย่าน่าจะได้ที่แล้วส่วนกุ้งหอยปลาหมึกก็มาลายหายไปมาที่ไก่เทริยากิตอนนี้ไก่ก็ละลายน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการใส่ซอสเทริยากิและทิ้งไว้ราว10
อือหือ ไป
นาทีคือมันหอมมากๆเลยอ่ะลืมไปเลยว่าวันนี้มี dumpling ด้วยนะเนี่ยไก่เทริยากิจาก Trader Joe's ถือว่าหอมอร่อยและได้เนื้อเยอะมากๆรสชาติดีสุดๆเหมือนเราไปทานตามร้านอาหารเลยแหละทุกคนว่าไก่เทริยากิจาก
รสชาติ เรา
Trader Joe's เนี่ยผ่านนะราคาก็ไม่แพงแล้วแถมเนื้อก็เยอะแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียวส่วนข้าวผัดสเปนหรือข้าวปาเอย่าเรารู้สึกว่ามันจืดมากๆแล้วก็พวกเนื้อซีฟู้ดเนี่ยมันละลายหายไปกับความร้อนเลยแหละตัวถือว่าเฉยๆเราว่าข้าวผัดแบบเอเชียน่าจะอร่อยกว่ามื้อนี้ถือว่าสะดวกและก็ประหยัดอาหารแช่แข็งจาก
ส่วน กว่า
Trader Joe's ถือว่าโอเคและผ่านสามารถประหยัดเวลาประหยัดเงินและสะดวกสำหรับเรามากๆรู้แล้วว่าทำไมคนอเมริกันถึงชอบ
มาก
Trader Joe's กันจริงๆและเพื่อนๆล่ะชอบ Trader Joe's ไหมสำหรับวูดดี้ยังรอขนมครกให้กลับมาขายอีกนะ